ดูจากสภาพแล้วนะ ลุงเขียวจะซ่อมเยี่ยงไรนี่อ้าว แม่บ้านสั่งมาบอกว่า ลุงเขียวต้องซ่อมให้นะ ถ้าไม่ซ่อม ถ้าซ่อมไม่ได้ วันนี้อดกิน ข้าวกลางวัน เพราะว่าทำกับข้าวไม่ได้อ้าวลุงเขียวก็จะต้องหาวิธีจัดการซ่อมกันก่อนแล้วนะเตา วันนี้ เอามีถ่านพร้อมแล้วมีกับข้าวพร้อมแล้วแต่เตายังไม่ได้ อ้าวนั่นต้องหาวิธีซ่อมกันละ อ่ะเดี๋ยวจะซ่อมยังไงมาดูกัน สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่าน วันนี้ลุงเขียวได้รับคำสั่งจากแม่บ้านมาอีกแล้ว ว่าต้องจัดการด่วนเลยนะอ้าวเตาหุงข้าวเออเตาเตาทำกับข้าว อ้าวนั่นเสียหายอย่างที่รูป ลุงลงไปก่อนหน้านะ โอ้โหลำบากอยู่นะ เอาวันนี้ก็จะต้องซ่อมกันให้เสร็จ กันแหละถ้าไม่งั้นจะต้องอด อาหาร กลางวันนี้แน่นอนอ่ะไปจัดการกัน พอดีเลย ลุงไปเดินมาเจอเลยถังกลมลูกนี้ ขนาดเท่ากันพอดีเลย เดี๋ยวก็จะตัดสวมเข้าไปเลย สวมแทนเตาไอ้ ชุดนั้นนะที่มันผุนะ แต่ต้องประหลอดดีๆนะ เพราะว่า ส่วนโน้นนะส่วนดินส่วนอะไรมันก็แตกหมดแล้ว อ้าว ต้องผ่าก่อนละเดี๋ยวก็ ยกเข้ามาใส่ หรือไม่จะสวมทับเข้าไปแล้วนะมาเพื่อจะไม่ให้ทรงเตาเสียหายอ้าวเดี๋ยวจะมาพิจารณากันดูอีกทีเนี่ยเดี๋ยวจะมา ดูกันไปเดินหาของหาวัสดุอะไรมาได้บ้างแล้วนะอ่านี่ ลุงก็ได้การอยู่ อ่าได้ได้ความคิดมานิดนึงเออที่ว่าทำอย่างไรที่ไม่ให้รูปทรงเราเสียหายนะอ่าเนี่ยลุงก็ใช้หินเจียปาดปาดไปนิดนึงแหละอ้าว ตีขอบด้านล่างมันออกไป เพื่อจะคงรูปทรงมันไว้ อ่าประมาณนี้เนี่ยเนี่ย ไล่ไป เราจะได้ไม่ต้องใช้ทำงานมากไม่ต้องปั้นเตาขึ้นมาใหม่เอาส่วน ส่วนถังอ่าถังนั้นลุงก็เจาะเต็มเลย เพื่อความแข็งแรงนะ เอาส่วนช่องที่เช่าช่องใส่ ถ่านเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปาดออกที่หลังอ่านุ่นมันสูงเกิน พอสูงเกินลุงก็ใช้นู่นเลย กระถางต้นไม้ อ่ากระถางต้นไม้มันมันระยะมันได้อยู่นะ ลุงก็อาจจะเอาไปไว้ข้างล่าง ส่วนตรงช่องขี้เถ้านะเดี๋ยวเราจะหาวิธีกันอีกทีนึง อาจจะปาดแล้วก็เอาขี้ดิน ขังไว้เพื่อให้เรา ควักขี้เถ้าออกมาได้ง่ายอ่ะเดี๋ยวจะเอากระถางลงไปก่อนแล้วก็เอาเตาสวมลงไปเลย แล้วก็จะปั้นปั้น แต่งดินเหนียวพอดีเลยพอดีดินเหนียวที่ลุง ปั้นยาเตาเผาถ่านไว้นะอ่ามันมีอยู่ก็พอดีเลยเดี๋ยวเอามาเชื่อมต่อกันแล้วก็ เอาทรงเดิมมันเนี่ยใส่เข้าไปเลยอ่ะเดี๋ยว ดูกันต่อไปขั้นตอนต่อไป หลังจาก ทดสอบวางลงไปแล้วนะเออประมาณนี้เลยนี่ ช่องช่องก็จะอยู่ตรงขอบเนี้ยเออเพื่อความแข็งแรงพอดีเลยเดี๋ยวก็ผ่าตรงนี้ลงไป ผ่าตรงนี้นะเดี๋ยวลุงก็จะเหลือไว้นิดนึง เหลือไว้นิดนึงเพื่อพับพับอ่าพับให้มันให้มันแข็งแรงอะนะ อ่าส่วนช่องช่องกันนี่ประมาณนี้เนี่ยมีขีดอยู่นิดๆนะ นี่เลย เหลือปีกแล้วก็จะพับเอา นั่นแล้วก็เดี๋ยวใช้ขี้โคลนยาก็จบ เลยทีเดียวอ่านั่นเดี๋ยวลุงจะผ่าก่อน ผ่าแล้วก็พับ อ่านั่นเดี๋ยวไปดูกัน อ่า จะเห็นว่ามันมีสองเส้นนะอ่าเส้นนอก เส้นนอกเส้นเนี้ยจะเป็นที่ขอบเตา อ้าวเส้นในเนี่ย จะตัดให้แค่เส้นนอกนี้ เพื่อเราจะได้พับอ่าพับมันก็จะได้แข็งแรงขึ้นมาอีกนิดนึง อ่ะตามนี้เลย หลังจากตกแต่งรูปไล้ให้มันเรียบเคียงเรียบสวยงามแล้วนะอ่าก็เรียบร้อยแล้วอ่ะ ประหยัด ต้นทุน ไปอีกสองร้อยบาทเลยนะเนี่ยประมาณนะเตาขนาดนี้น่าจะประมาณสองร้อยบาทแหละ อ่าลงทุนเพียงเล็กน้อย อ่าถ้าไม่มีกระถางก็ไปซื้อมากระถางคงไม่กี่บาทนะ ยี่สิบสามสิบบาทอันนั้นหูหิ้วหูหิ้วลุงก็มีละเครื่องทำขนมของแม่บ้านเขา ลุงก็เก็บมาใส่อีกนั่นแหละอ่ะ เรียบร้อยแล้ว วันนี้ลุงเขียวจะไม่อดข้าวแล้วอ่านั่นเตา งานซ่อมบำรุงเตาของลุงก็เรียบร้อยแล้ว อ่าเนี่ยเสร็จเดี๋ยวก็ผึ่งลมไว้ รอเวลา ให้แม่บ้านเขา ลองทำทำกับข้าวกันเลยอ่านี่ เรียบร้อยแล้ววันเนี้ยอ้าวด้านหลัง ด้านหลังมีหูหิ้วอีกหนึ่งข้างนะอ่าพอพอส่วนด้านนี้เราก็จะจับด้านนี้เลย นี่ นั่น สาระ ดีๆวันนี้กับลุงเขียวอ่านั่น แต่เห็นว่ามันมีประโยชน์ มีสาระ ก็ฝากกดติดตามช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวด้วย ขอบคุณนะทุกๆคนสวัสดี